หรือไม่ Cryogenic Shipping คืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ Logistic Man จะพาทุกท่านไปรู้จักกับการขนส่งที่โคตรจะ niche market เลย ก่อนอื่นขออนุญาตเอ่ยถึงต้นเรื่องครับ มาจากช่องอย่าเป็นคนเก่งที่รวยไม่เป็นครับ ใครที่สนใจเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยไปดูช่องเขาได้เลยครับ สุดยอดมากๆ
กลับ
มาที่ Cryogenic Shipping ครับ หลายๆท่านอาจจะรู้จักกับการขนส่ง cold chain อยู่แล้วนะครับ คือการขนส่งสินค้าที่ต้องแช่เย็นเนาะ แต่นี่มันเจ๋งกว่ามากๆเลยครับ การขนส่ง Cryogenic Shipping คือการขนส่งที่ต้องรักษาอุณหภูมิต่ำมากๆครับ เช่นลบหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาหรือมากกว่านั้นครับ เพื่อรักษาคุณภาพวัสดุชีวภาพที่มีความอ่อนไหวสูงครับ เช่นเซลล์บำบัดหรือว่าใครรู้จักสเต็มเซลล์ครับ นี่แหละครับเขาใช้การขนส่งแบบนี้ ยีนบำบัดหรือว่าวัคซีนต่างๆครับ ตัวอย่างวิจัยทางชีวภาพเนี่ยใช้การขนส่งแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วทำไม Cryogenic Shipping ถึงพิเศษครับ ต้องบอกว่าการขนส่งแบบนี้ต้องใช้ตู้ขนส่งพิเศษครับ แอล ดี ทู Dry Vapor นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ใช้ไนโตรเจนเหลวครับในการรักษาอุณหภูมิโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่สินค้าแบบนี้ครับต้องมีระบบติดตามตรวจสอบแบบ
และครับ
real time ครับ เดี๋ยวนี้เขาใช้ เอ ไอ มาเป็นซอฟต์แวร์ครับในการตรวจสอบอุณหภูมิขึ้นลงเนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเขาจะแจ้งเตือนทันทีหากมีความผิดพลาดหรือว่าผิดปกตินะการขนส่งแบบนี้ต้องมีความปลอดเชื้อแบบสุดๆไปเลยนะครับและการบริการเนี่ยจากข้อมูลของช่องอย่าเป็นคนเก่งที่รวยไม่เป็นครับเขามีบริษัทที่ชื่อว่า
ครับ
Cryoport International นะครับเขามีบริการแบบครบวงจรเลย บริษัทนี้เนี่ยจะทำการผลิตแล้วก็หาวัตถุดิบครับแล้วก็มีการให้บริการขนส่งด้วยเขาจะใช้ระบบซอฟต์แวร์เนี่ยมาทำ solution ครับไม่ว่าจะส่งไปที่ไหนส่งจากไหนเขาจะคิดให้ทั้งหมดเลยคนซื้อรอรับอย่างเดียวดังนั้นการขนส่งแบบนี้จึงไม่ได้เน้นความเร็วอย่างเดียวครับแต่เน้นความแม่นยำความปลอดภัยและความเชื่อถือได้นั่นเองมาถึงคำถามที่น่าสนใจครับแล้วในประเทศไทยมีบริการแบบนี้ไหมนะครับต้องบอกว่า
ครับ นะครับ
Logistic Man แผ่คำตอบมา ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าอาจไม่แน่ใจว่าส่งได้ถึงระดับ Cryogenic Shipping หรือเปล่า เดี๋ยวจะลงเป็นแคปชั่นอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ สรุปง่ายๆ สไตล์ Logistic Man ครับ Cryogenic Shipping เนี่ยคือการขนส่งสินค้าที่ต้องรักษาอุณหภูมิในระดับต่ำมากๆ เพื่อรักษาคุณภาพของวัสดุชีวภาพที่มีความอ่อนไหวสูงครับและในประเทศไทยมีบริษัทที่ให้บริการควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าในประเทศไทยมีโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเหมือนกันครับที่มีต่างชาติมารักษาแน่นอนมันก็ต้องมีการขนส่งชิปปิ้งแบบนี้เดี๋ยว
เพราะ
Logistic Man แผ่คำตอบเพิ่มเติมครับแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้ทุกท่านได้อ่านกันนะแล้วก็จบไปแล้วนะครับใครสนใจใช้บริการ Freight Forwarding ครับ Logistic Man ทำบริการตรงนี้อยู่นะครับใครอยากจองตู้จอง Space Air ยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยนะครับสวัสดีครับ